สวัสดีค่ะ ที เค สอนขับรถยนต์นะคะ วันนี้เรามาบอกเทคนิคการเทียบฟุตบาทกันนะคะ ถามกันมาเยอะเลย รถกระบะสังเกตยังไงคะ อ่า เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโซลพวงมาลัยนะคะ คือให้สังเกตตรงจุดปัดน้ำฝนนะคะ ตรงกลางนะคะ อันนี้จะมีดำๆอยู่ตรงนู้น แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้ค่ะ ระหว่างปุ่มดำๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้หน้ารถเรานะคะ ตรงปุ่มดำๆเนี่ยค่ะ ไปตัดกับแนวฟุตบาทอันนี้จะเป็นมุมมุมของคนขับ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ หน้ารถเริ่มเข้าแล้วก็เริ่มค่อยๆคืนพวงมาลัยทีละเล็ก ทีละนิด ทีละนิด โอเค ซ้อมไว้นะคะ เผื่อไปสอบใบขับขี่ ใช้ได้ค่ะ ปล่อยรถไหลความห่างก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะสอบผ่านแน่นอนนะคะ ถ้าใช้เทคนิคนี้ไป ลองดู ลองทำดูนะคะ